ไม่ต้องรีบกลัวจะซื้อไม่ทันครับ ดูราคาก่อน ถ้าเห็นว่าราคามันถูกมาก ถูกแบบ ชนิดให้เหมือนให้เปล่าเลย ถูกจัดๆ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ ยังมาคุยกันที่มะเดื่อฝรั่งอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็สาระส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่มือใหม่ๆนะครับ เพราะว่า มีหลายท่านที่เป็นมือใหม่เพิ่งจะเริ่มมาปลูกนะครับ ก็เป็นคำแนะนำจาก ประสบการณ์ที่พบเจอมานะครับ อาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับ หรือไม่มี หรือท่านใดที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันไหนที่ไม่ทราบ ก็อาจจะนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ก็ช่วงนี้ มีหลายท่านถามมานะครับ เพราะว่าเห็น มีมิจฉาชีพอยู่ในกลุ่ม ขายต้นไม้ ไม่ว่ามะเดื่อฝรั่งหรือต้นไม้อื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันมาอยู่เรื่อย เปลี่ยนเพจเปลี่ยนอะไร แล้วก็มีคนโดนหลอกกันเยอะนะครับ ทีนี้ก็เกิดกลัวนะครับ ก็อยากจะรู้ว่า จะรู้ได้ยังไงครับ มีหลายคนถามว่าจะรู้ได้ไงว่าไอ้นี่มันตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง เป็นมิจฉาชีพ ถ้าพูดตามหลักแล้ว มันก็ ยังไงล่ะครับ มันดูไม่ยากนะครับ ถ้าว่าจริงๆแล้วนะครับ หลายท่านก็ถามว่าแล้วใช้ เก็บปลายทางได้ไหม จะได้ไม่โดนหลอก จริงๆแล้วไอ้เก็บปลายทางเนี่ย มันช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร มีหลายท่านเก็บปลายทางนะครับ พอมาถึงแกะกล่องดู มันไม่ใช่อย่างที่เราสั่ง พูดง่ายๆก็คือ แล้วเราก็ไม่รู้ได้โอนตังไว้ให้ใคร เพราะโอนให้บริษัทที่ ขนส่ง ไม่รู้ใครเป็นคนรับ ผมว่าปลายทางจะเสี่ยงกว่าอีกนะครับ ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปเลย ซื้อต้นไม้ปลายทางเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะว่า เราไม่รู้โอนตังไปให้ใคร หนึ่งละ แล้วก็ พอ แกะออกมาเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่เราสั่ง คนละเรื่องกัน ก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ซื้อต้นไม้ปลายทางนี้แก้ไม่ได้นะครับ แก้โดนหลอกไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า เราจะพิจารณายังไงนะครับ แล้วจะรู้ได้ไงว่าถูกหลอกไม่ถูกหลอกของจริงของปลอมนะครับ อันดับแรกเลยครับดูที่ราคาก่อนนะครับ ดูราคาก่อนเลยนะครับไม่ต้องรีบนะครับพอเห็น ไม่ต้องรีบกลัวจะซื้อไม่ทันครับ ดูราคาก่อนถ้าเห็นว่าราคามันถูกมาก ถูกแบบ ชนิดให้เหมือนให้เปล่าเลยถูกจัดๆนะครับอย่างเช่น กิ่งตอน อะไรล่ะเอาไว้อิสราเอล กิ่งตอนไว้อิสราเอล กิ่งละ100 บาท กิ่งมีรูปให้ดูกิ่งเบ้อเร่อเลยบอกกิ่ง100 บาทหรือไม่ก็รูปใหญ่โตรูป กิ่งใหญ่โตแต่ว่า150 บาทรวมส่งอะไรเพศเนี้ย คือมันดูแล้วมันถูกเกินจริงครับสันนิษฐานไว้ก่อนว่า อาจจะตัวปลอมนะครับอาจจะโดนหลอก ประเภทเนี้ย แต่นี้ถ้ายังอยากจะรู้อีกว่ามันจริงไม่จริงอยากเอาให้ชัดเลย นะครับ ก็ลองไปดูราคาของคนอื่นที่เขาขายกันอยู่ ถ้ามันต่างกันเยอะมากเนี่ยก็สงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่า อาจจะไม่ของจริงแล้วอาจจะเป็นตัวปลอมแล้วนะครับโอนแล้วหายแวบเนี่ย หรือโอนไปแล้วมาส่งมาถึงเป็นต้นอื่นไม่ใช่ต้นที่เราอยากได้ ไม่ใช่ ซื้อมะเดื่อฝรั่งแต่ส่งต้น ยางนามาให้อย่างเงี้ย หรือต้นฉิงมาให้ผมเห็นมีคนมาถามอยู่ ซื้อบาวตุรกีนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ได้คือต้นลูกฉิงนะมะเดื่อเหมือนกันแต่มะเดื่อฉิงที่กินกับขนมจีนกินกับน้ำพริกนั่นนะครับอันนี้ก็มี นะครับอันแรกคือดูราคาก่อน ถ้าราคาถูกมากถูกจนแบบ ถูกจนน่ากลัวกับ สงสัยไว้ก่อนนะครับว่า อาจจะ เป็นมิจฉาชีพนะครับ แล้วยังไงต่อครับก็เข้าไปดู โปรไฟล์เขานะครับโปรไฟล์คนขาย นะครับเพราะถ้าคนที่ขายจริงๆเนี่ย ที่เขา ค้าขายของจริงเนี่ยโปรไฟล์เขาจะไม่ว่างเปล่าหรอก นะครับ เขาจะ เป็นสมาชิกมาค่อนข้างนานแล้วก็มีโพสต์นู่นโพสต์นี่โพสต์รูปนั้นอวด เยอะแยะนะครับพูดง่ายๆ มันก็พอจะเชื่อถือได้นะครับแต่ถ้าเกิดเข้าไปแล้ว เพิ่งจะเปิด Facebook ได้ไม่กี่วันหรือว่าไอ้โปรไฟล์ชื่อนี้ชื่อเพจนี้ มีอยู่ไม่กี่วันเลยนะครับ สันนิษฐานไว้เลยว่าของปลอมแน่ หรือถ้า เห็นแล้วยังไม่แน่ใจ กลัวจะพลาดก็ลองแยบๆถามไปก็ได้ครับถามเกี่ยวกับเรื่องมะเดื่อฝรั่งนี่แหละหรือไม่ถามว่าสวนอยู่ที่ไหนหรือยังไง หรือไม่ก็เอ๊ะทำไมถูกจังเลยตัวปลอมหรือเปล่าตัวจริง มันไม่น่าจะถูกขนาดนี้อะไรพวกเนี้ยนะครับ พูดหยอกๆเล่นๆไปเงี้ยถ้าเป็นตัวจริงเขาก็จะมีคำอธิบายมาถ้าเป็นตัวปลอมก็จะบล็อกหนีไปเลยนะครับเป็นส่วนใหญ่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ภาพที่เขาเอามาแสดงให้ดูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาพ กิ่งพันธุ์ ต้นพันธุ์หรือภาพผลนะครับ มันจะไม่ใช่ของเขานะก็จะดูง่ายพวกนี้ก็จะเคยเห็นบ่อยๆภาพที่เขาของเขามาบ้างหรือเอาภาพมาจากเน็ตบ้างนะครับ หรือบางที อย่างเช่นเห็นอยู่ ช่วงนี้เห็นบ่อยมากไอ้ภาพช่วงนี้นะครับขายบาวตุรกีนะครับ พวกบาวตุรกีพวกแบ็คแจ็คไอ้พวกลูกใหญ่ๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าภาพที่มาแสดงเนี่ย ต้นเนี่ยอาจจะดูยากเพราะใบมันไม่ค่อยนั่นแต่ว่าภาพผลเนี่ย มันจะ ดูผลที่แรก น่าจะ มันก็ดูเหมือนบาวตุรกีนะครับคนไม่รู้จักอาจจะ ดูยากนิดนึงแต่ว่าขอให้สังเกตว่า มันไม่เหมือนกันพูดง่ายๆภาพผลที่มาผ่าเนี่ยอีกภาพหนึ่งไส้เป็นงี้อีกภาพหนึ่งไส้เป็นงี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับพันธุ์เดียวกันจะภาพต่างกัน ภาพมันจะไม่ต่างกันนะครับไส้มันเนี่ย มันจะเหมือนกันหรือถ้าต่างกันนิดหน่อยแล้วแต่มุมนะครับแต่ว่าไม่ใช่แตกต่างกันชัดเจนนะครับอันนี้จะดูได้ อาจจะเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่บ้างเพราะว่าอาจจะไม่เคยเห็นชัดเจนแต่ว่ามันก็จะเห็นความแตกต่างอยู่นะครับภาพมันจะไม่ เหมือนกันอ่ะพูดง่ายๆภาพแต่ละภาพที่เอามาแสดงเนี่ย สมมติเขาขายครับแล้วเขาส่งภาพ มีภาพให้ดูภาพต้นที่จะส่งที่จะขายภาพกิ่งที่จะขายแล้วมีภาพผลมา 3-4 ภาพ ลองไล่ๆดูถ้าภาพมันต่างกันเยอะเนี่ยแสดงไม่ใช่แล้วนะครับสงสัยไว้ก่อน การพลาดนะครับเพราะว่า อาจจะเสียตังค์ฟรีนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับก็คงมีประมาณนี้นะครับว่า จะ ดูยังไงว่าไอ้ คนที่มันมาขายเนี่ย มันตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับก็อย่างที่ผมแนะนำไปเนี่ยอันดับหนึ่งเลยดูราคาก่อน ถ้าราคาถูกเกิน ถูกมาก ดูแล้วถูกเกินจริงเนี่ยก็สงสัยไว้ก่อน แล้วสอง เข้าไปดูโปรไฟล์ของเขานะครับ ว่าโปรไฟล์มัน มีอะไรบ้าง มีประวัติขายอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าอยู่มานานแค่ไหนแล้วอะไรพวกนี้ ไอ้เพื่อนไอ้คนติดตามนี่ดูไม่ได้ครับมันแต่งได้ นะครับ มันแต่งได้ก็เข้าไปดูพวกนี้ก่อน แล้วก็ ถามด้วยนะครับถามรสชาติเป็นยังไงผลมันเป็นยังไงให้ ถ้าคนที่เขาทำจริงๆเนี่ยเขาจะมีคำอธิบายนะครับเขาจะรู้อธิบายได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนี้มันจะอธิบายไม่ได้หรอกเพราะว่า มันปลอมไปทั่วนะครับ คิดว่าไอ้ มีอะไรอีก หนึ่งดูราคาดูโปรไฟล์ สองถามซักถาม สามทักถามสี่ สี่ก็ดูรูปภาพนะครับภาพมันจะ ดูง่ายนะครับสำหรับอาจจะมือใหม่อาจจะดูยากนิดนึง ภาพเนี่ยมันจะ ซ้ำๆกับคนอื่นก๊อปของคนอื่นเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็รูปผลมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน ชนิดเดียวกันผลมันต้องเหมือนกันนะแต่ว่าที่เขามาแสดงนะมันอาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าจับของนู้นทีจับของนี้ทีเอามาใส่ใส่ใส่ มันก็ทำให้ดู แตกต่างไปสำหรับคนที่ สนใจดูจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิด ไม่ได้สนใจดูอาจจะไม่รู้ ก็จะถูกหลอกง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เคยบอกหลายครั้งแล้วว่าไม่ต้องรีบ ถ้าเห็นเขามาขายราคาถูกก็ไปเช็คดูชัดเจนก่อนว่ามันใช่ไหมจริงไหม ดูว่าของจริงตัวจริงไหมนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับไม่ต้องรีบร้อน แล้วก็ไอ้ปลายทางเนี่ย มันช่วยไม่ได้หรอกครับพอก็เก็บปลายทาง เพราะว่ามันอาจจะได้ต้นอะไรมาไม่รู้นะครับ งั้นวิธีที่ดีที่สุดนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปนี่แหละ ลองพิจารณาดูตามเนี้ยนะครับ ก็ ยังไงก็ลองไปพิจารณาดูนะครับถ้าสงสัยยังไงก็ถามเข้ามาได้นะครับผมมี อะไรล่ะ Facebook อยู่ใน description อยู่แล้วนะครับก็ลองเข้าไปดูมาพูดคุยกันได้ ไม่ซื้อก็ไม่ว่าอะไรเพราะผมก็ไม่ได้ขายเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับปลูกสนุกสนาน ใครสนใจอยากมีความรู้ อยากถามประสบการณ์ผมก็เข้ามาถามได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ